รีวิวไปม่อนเงาะอำเภอแม่แตงฉบับคน plan หนึ่งชั่วโมง
บักควายจองบุคคลสุดท้าย
ม่อนเงาะทริปนี้ สอง วัน หนึ่งคืนไปชมวิวทะเลหมอกแช่อ่างจากุชชี่ ดริปกาแฟฟินๆ กินหมูกระทะและถ่ายรูปครบจบในทริปนี้ไม่เกิน สาม ใบเทา ไปนอนกันที่อิงเขาแคมปิ้งวิวม่อนเงาะ เริ่มต้นที่การเดินทางเราซิ่งกระบะจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปม่อนเงาะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ถนนหนทางจะมีความยากระดับปานกลาง เส้นทางไปม่อนเงาะจะไม่ได้ชันมาก แต่จะมีความแคบ ใครที่ขับรถไม่แข็งเนี่ยแนะนำให้ที่พักขับรถลงมารับเถอะ เพราะช่วงหน้าฝนเนี่ยถนนก็ลื่นเอาเรื่องอยู่นะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงอิงเขาแคมปิ้งวิวม่อนเงาะ ตลอดทางเข้าจนถึงที่พักเนี่ยวิวสวยมากๆทุกคนทะเลหมอกเต็มไปหมดเลย ที่พักของที่นี่ตกคืนละสองใบเทาเราจองได้เป็นคนสุดท้าย low season ถือว่าราคาดีเลยไปกิน welcome drink กัน ที่นี่หน้าห้องเขามีเปลด้วยนะทุกคนนอนอาบหมอกกันเลยทีนี้ โดยเราพักเป็นห้องสามเหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างครับ และยังมีจากุชชี่ที่อยู่ด้านหน้านั่งแช่น้ำชมวิวหมอกแบบพาโนรามา จากนั้นไปกินหมูกระทะที่เราสั่งมาไว้ตกเซตละสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เอง ส่วนอาหารอื่นๆที่เป็นกับข้าวพี่เขาก็ทำล้ำนะเอออย่างปีกไก่ทอดน้ำปลายำหมูยออะไรอย่างเงี้ยกินอิ่มนอนอุ่นตื่นมาตอนตีห้าตั้ง timelapse ไว้จนถึงแสงตอนเช้า บอกเลยว่าบรรยากาศเมฆหมอกเนี่ยสวยจัดเลยครับช่วงหน้าฝนนี้ และพี่พนักงานเขาก็เอากาแฟดริปมาให้โคตรได้ feel เพิ่ม energy ตอนเช้า และหลังจากกินข้าวเช้าที่เขาเอามาให้แล้ว ก็ไปนั่งชมหมอกพักผ่อนหย่อนใจกันต่อไป มุมชิงช้าสวยๆก็มีนะครับ จบละทริป สอง วัน หนึ่ง คืนม่อนเงาะทริปนี้มันสนุกตรงที่ไม่ต้องวางแผนอะไรมากครับ ไปผจญภัยหน้างานก็ได้ feel ไปอีกแบบหน้าฝนนี้ไปเที่ยวดอยกันครับบ๊ายบาย